สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวหทัยชนกแก้วกำยานค่ะ อาสาพัฒนาสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าศาลาค่ะ วันนี้นะคะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมแปลงโคกหนองนานะคะ หมู่ที่ หก ตำบลไทยบุรีค่ะ พาทุกท่านเข้าไปชมบรรยากาศและกิจกรรมภายในโคกหนองนากันเลยค่ะ
สามสิบสามสิบสามสิบ สิบคือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ จำสูตรเด็ดนี้ไว้ ใช้สู่เส้นทางความยั่งยืน ประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่ พ่อหลวง จัด
นารุงของความพันจอยกับ ทำโคกโครงหน้าด้วยความความทุกข์ใจ ในตอนนี้ก็คือ ที่ได้รับผลก็คือลูกกล้วยได้รับผลเอาผลเอากล้วยไปทำแบบไปกล้วยจ้าบ
อ๋อ
ไปแปรรูปกล้วยจ้าบแล้วก็มีไม้ พักไว้กินลูกพักไว้กินเอง แล้วก็ปลาปลาก็พอพอกินได้แล้ว ไม่อดเลย
น่าน่า
ครับการทำนาตอนนี้ทำนาก็ประมาณ ที่ปลาไหล
อืม
แต่มา
เห็นมีไม้เศรษฐกิจด้วยอะค่ะ
อ่าครับมาเรียกที่หนึ่งเป็นเป็นไม้ที่ว่าไม้ ไม้เนื้อแข็งครับส่วนมากจะเป็นไม้เนื้อแข็ง ไม้เนื้ออ่อนเต็ม
ไม้ไม้อะไรบ้างอะคะ
ไม้เคียน ไม้เคียนพยุงแล้วก็ไม้จำปา ซึ่งไม้ที่ว่าห้ายาก็คือไม้ลำเส้า
ทำเร็วบันลือมั้งคะว่าภูมิใจหรือคะ
อืม กับเอ่อการภาคภูมิใจภูมิใจมาก อยู่อยู่มีความสุขดีใช่ไหม เอ่อก็ขอบคุณทางอำเภอและผู้หน่วยงานที่ว่า ให้ให้ให้มาครับ ขุดขุดอะไร
จากการเยี่ยมชมแปลงโคกหนองนา ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าศาลา ได้ให้คำปรึกษาในเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นภายในแปลง เพื่อนำมาขึ้นทะเบียน โอท็อป ตลอดจนการเตรียมเป็นศูนย์เรียนรู้ พื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล การใช้เทคโนโลยีประชาสัมพันธ์ เช่นการทำคลิปวิดีโอ การฝึกเป็นวิทยากรประจำแปลง เพื่อสร้างการรับรู้ให้ศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่โคกหนองนาโมเดล บ้านปลักจอก ได้เป็นที่รู้จัก และในวันนี้เรายังได้รับการแบ่งปันจากคุณลุงเจ้าของแปลงอีกด้วยค่ะ
ปชเก็บเห็ด เห็ดธรรมชาติ
ไม่ได้เพาะแต่ก็เก็บ ที่นี่แปลงโคกหนองนาโมเดล บ้านปลักจอก ตำบลไทยบุรี อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ